อบหนึ่งก่อน นะคะรินออกมารอบหนึ่งก่อนเอาไปใช้ปรุงอาหารนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปใหม่ อีกครึ่งหนึ่งก็คืออีก250เติมน้ำนิดๆนะคะให้พอขลุกขลิก หมักต่อเพื่อที่จะเอาข้างล่างให้ครบ3 เดือน เราก็จะได้เต้าเจี้ยวที่เราผลิตขึ้นมาเองถ้าเกิดคนที่ทานอาหารมังสวิรัติ เมื่อใช้ซีอิ๊วที่ทำเองแล้วเนี่ย จะเห็นได้ชัดมากเพราะ เราทำอาหารมังสวิรัตินี่เราไม่มีน้ำต้มกระดูกใช่ไหมคะ เวลาเราทำอาหารทานเองช่วงที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยทำแกงจืดไม่เห็นอร่อยเลย <laughs> ทำแกงจืดไม่อร่อยเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีแต่เค็มโด ใส่น้ำตาลก็หวานโดแต่ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ซีอิ๊วที่คุณทำเองปรุงอาหาร เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเบ็ดเสร็จเลยนะไม่ต้องใส่อะไรแล้วเกลือไม่ต้องแล้วแล้วน้ำก็จะหวานเหมือนน้ำต้มกระดูก แล้วก็ไม่ต้องพึ่งอย่างอื่นไม่ต้องพึ่งแบบคนอร์เห็ดหอมอะไรไม่ต้องพึ่งตัวนี้ตัวเดียวอร่อย เป็นเพราะอะไรเพราะน้ำต้มกระดูกนี่นะคะก็คือเขาสกัดมาจากตัวโปรตีน ตัวโปรตีนเนี่ยตัวโปรตีนทำให้เกิดรสชาติอูมามิคือกลมกล่อม ซีอิ๊วของเราเรามีถั่วเหลือง ซึ่งมาจากโปรตีนเหมือนกันสกัดออกมาเหมือนกันมาอยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไปปรุงอาหาร ก็จะได้ น้ำหวานของโปรตีนน้ำหวานเหมือนที่เรียกว่าน้ำต้มกระดูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ถ้าเกิดคุณทำตัวนี้ทานเองนะคะ และ ทำกับข้าวทานเองโดยที่ไม่พึ่งเนื้อสัตว์อร่อยแล้วคราวนี้นะคะ ส่วน ตัวใบไม้ตัวผักตัวอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ต้องทิ้ง เก็บแยกไว้อีกโหลหนึ่งเวลาเราทำอาหารเราเอาตัวนี้ต้มลงไปด้วยเลย เอาใบ เวลาครูทำเนาะ เวลาครูทำเนี่ยครูจะมีโหลไว้ในครัวนะคะ แล้วเวลาจะใช้ ก็ตักตัวใบไม้ด้วยใส่ลงไปในหม้อแกงจืดใส่ลงไปในหม้อจับฉ่ายใส่ลงไปในหม้อแกงส้มเพราะเขามีความเค็มของเขาอยู่ไงฮะ อร่อยค่ะนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าหมักไปมันนานๆเขาจะเป็นราสีขาวๆไม่เป็นไร
นานๆนี่หมายถึงเกิน
เกิน3 เดือนจะเป็นราสีขาวๆไม่เป็นไรไม่บูดไม่เน่า อาจจะมีราเขียวมาบ้างนิดหน่อยแต่พอลื้อข้างล่างแล้วข้างล่างยังโอเคไม่เป็นไรไม่บูดไม่เน่าตัวเต้าเจี้ยวข้างล่างยังใช้ได้อยู่แต่ตักแต่หน้าบนออกซะ นะคะใช้ได้ ตราบใดที่ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าสะอิดสะเอียนกลายเป็นกลิ่นขยะ โอเค ยังใช้ได้ จะมีเป็น แบบ ไม่ค่อยสวยอ่ะ เป็นลาขาวๆขึ้นไม่เป็นไรค่ะใช้ได้ นะคะ มีอะไรถามไหม ไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้นะคะ ถ้ากวนให้เข้ากัน ตัวสับปะรดนะคะ เอาทีละชั้นก่อนเกลือนี่นะคะเกลือถ้าลงไปข้างล่างมาเจอกับตัวนี้จุลินทรีย์ตายหมด ยังไม่ได้ทำงานเลย ถ้าหากว่าเราเอาน้ำตาลลงไปเจอกับถั่วเลยนะคะเขาก็จะไม่สกัดน้ำที่อยู่ในผลไม้ออกมา แล้วก็ ถ้าถั่วขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วก็ตัวสับปะรดลงไปข้างล่างถ้าเรากวนไงเราคลุกไงถั่วจะขึ้นมาข้างบน ส่วนที่ยังไม่เจอกับน้ำตาลถั่วที่ยังไม่เจอกับสับปะรดจะเน่า จะเสียเลยแต่ถ้าเกิดเป็นชั้นๆแบบนี้เกลือเนี่ยเราเอาไว้หลังสุด ให้จุลินทรีย์เกิดการทำงานระหว่าง ถั่วเพราะว่าถั่วเป็นสิ่งที่บูดเน่าง่ายมาก ให้จุลินทรีย์ทำงานก็คือตัวถั่วเนี่ยไม่เกิดการบูดเน่าก่อนให้เกิดการหมักขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณกลับไปทำที่บ้านคุณจะเห็นเลยว่าเกลือเนี่ยยังไงเขายังไม่ลงอ่ะเขายังอยู่เขาจะค่อยๆยุบลงไปทีละชั้นทีละชั้นเดี๋ยวเนี่ยเหลือแค่ครึ่งโหลเอง จะยุบลงไป น้ำตาลเมื่อมาเจอกับตัวผลไม้พวกสับปะรดพวกอะไรพวกนี้อ่ะนะคะมาเจอกับพวกนี้อ่ะเขาก็จะสกัดน้ำออกมาน้ำจะออกมาแล้ว น้ำที่เป็นมีน้ำหวานของน้ำตาลบวกกับจุลินทรีย์หรือเอนไซม์ที่อยู่ในผลไม้ตกลงมาข้างล่างมาเจอกันกับถั่วเหลือง ด้วยเหตุนี้ไงถั่วเหลืองเลยไม่เน่า นะคะแล้วก็ยุบลงไปเรื่อยๆเมื่อครูบอกแล้วว่าเมื่อผ่านไปสักประมาณ15วันหรือประมาณเดือนหนึ่งให้คนเพราะว่า ตัวเกลือที่อยู่ข้างบนตัวเกลืออะไรสังเกตไหมคะอะไรก็แล้วแต่ที่เราหมักกับเกลือมันจะไม่เสีย การที่เราเอาเกลือปิด ใบไม้ให้มิดให้อย่างนี้นะคะทำให้ใบไม้เนี่ยไม่บูดไม่เน่า เหมือนเราดองเกลือไว้ไงนะคะเพราะฉะนั้นในการทำงานของเขาเขาก็จะยุบยุบยุบลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าลงไปข้างล่างบริเวณนี้ทั้งหมดนี่นะคะ เจอผ่านกระบวนการหมักไปเรียบร้อยแล้วพอบริเวณนี้ผ่านกระบวนการหมักไปเรียบร้อยเหลือแค่เกลือข้างบนแต่ข้างล่างก็สมบูรณ์แล้วไงข้างล่างก็สมบูรณ์เราก็จะมาคนเกลือลงไปข้างล่างให้ลงไปให้เกลือละลายเข้ากัน แล้วก็หมักต่อไปคราวนี้ขบวนการหมักเราก็สมบูรณ์นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องใส่เป็นชั้นๆและตามลำดับนี้เท่านั้นเอาเกลือไว้ข้างล่างเอาน้ำตาลไว้ข้างบนอัตราเสี่ยงเน่าสูงมาก <laughs> ไม่รู้ว่าไม่เคย นะคะก็มีเหตุผลของเขาอยู่นะคะค่ะ มีอะไรถามอีกไหมคะ
จะใช้ดอกเกลือได้นะ
ดอกเกลือได้ค่ะเกลือสินเทาได้เกลือแถวได้ เกลือปรุงทิพย์ก็ได้เกลืออะไรก็ได้ค่ะ
อาจารย์คะเวลาเราเทมาใช้เนี่ยค่ะ
ถ้าอยากใส่
เราใช้ผ้าขาวบางใช่ไหมคะ แล้วเทรินออกมาใช้เหรอ
ใช่ค่ะรินออกมา
ถ้าอยากใส่ข้าวใช้ข้าวดิบหรือใช้ข้าวสุกอะคะ
ใส่ข้าวใ
ไม่ผ่อนนั้นที่อาจารย์บอกไว้ทำชาค่ะ
ส่ข้าวไปทำไม
ข้าวโพดอย่างเงี้ย
อ๋อ ข้าวโพด ดิบก็ได้สุกก็ได้ค่ะแต่อันนี้ใส่ดิบของทุกอย่างเนี่ยนะคะผักผลไม้เนี่ยไม่ควรที่จะเอาไปทำให้สุก มากนัก ถ้าอันไหนที่แบบ เวลาเราหมักอะไรก็แล้วแต่นี่นะคะเราควรใช้ผลไม้สดเพราะเราต้องการเอนไซม์จากเขาเราต้องการวิตามินที่เต็มที่ ตัวเอนไซม์ตัวจุลินทรีย์ ตัว โปรไบโอติก สิ่งเหล่านี้ไม่ควรผ่านความร้อนค่ะนะคะไม่ควรผ่านความร้อนควรใช้สดๆ ไม่มีอะไรที่ต้องเอาไปตั้งไฟเลยค่ะ และอุ้ยตายแล้วขอประทานอภัยเกือบลืมจะไปแล้วเนี่ย เมื่อรื้อออกมาแล้วเก็บได้นานเท่าไหร่ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเก็บให้ได้นานมากๆโดยที่ไม่แช่ตู้เย็นให้คุณเอาไปตั้งไฟ เพื่อฆ่าจุลินทรีย์ให้ตาย และเขาก็จะไม่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกต่อไปแล้วอยู่อย่างนั้นเลยนะ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการโปรไบโอติก จากนี้ด้วย บังเอิญทานน้อยไม่ค่อยทำอาหารทานที่บ้าน ให้ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ โปรไบโอติกก็จะสลบจุลินทรีย์ก็จะสลบแต่เมื่อเราทานไปสู่ร่างกายก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ นะคะแต่ถ้าเกิดทานเร็วไม่ต้องเลยเอาโหลนี้ไปตั้งไว้ในครัว จะทำน้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่ก็ตักมาจากโหลนี้ได้เลย ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า นานมากเลยเป็นปีๆเป็นหลายปีแบบไม่ใช้อ่ะนะคะ ก็ควรที่จะเอาไปตั้งไฟ บางคนต้องการทำขายไง บางคนต้องการทำขายไม่ได้สนใจโปรไบโอติกมากนักแต่สนใจแค่เพียงว่าความอร่อยเหมือนบางคนอยากที่จะไปหมักเต้าเจี้ยวอินทรีย์ขายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณเอาแบบนี้ไปบรรจุขวด เขาก็ยังทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เกิดแก๊สเกิดบรรจุขวดไม่ได้นะคะมันก็จะมีแก๊สไม่ได้หรือนานไปมากๆก็จะกลายเป็นแอลกอฮอล์ ไม่เหมาะนะคะถ้าทำขายควรที่จะหยุดจุลินทรีย์ ไม่ให้เขาทำงานนั่นก็คือว่าเอาไปนึ่งหรือเอาไปตั้งไฟ แล้วก็จะอยู่คงสภาพนี้ต่อไป นะคะ หมดแล้วไม่ลืม